ต่อเลยนะคะ ฉะนั้นจารย์ก็เขียนอยู่ในรูป tau กับ k เลยนะคะ จากนั้นทำไงต่อคะ take Laplace เข้าไปทั้งสองข้างของสมการใช่ปะเนื่องจากว่ามันเป็น deviation variable คุณมี zero initial boundary condition ฉะนั้นคุณ take Laplace สวยงาม ได้เป็น tau สอง s บวกหนึ่ง ที สี่ s นะคะสมการที่เท่าไหร่ละหกปะถึงตรงนี้คุณตอบได้หรือยัง คุณสามารถตอบความสัมพันธ์ระหว่าง ที สี่ กับ ที สาม ได้ แต่ ที สอง ไม่ใช่ input input จริงๆ คือ ที หนึ่ง ฉะนั้นคุณจะต้องเอาสมการตะกี้ที่คุณหามาได้อะค่ะ ค่ะอุ๊ย เค สอง ค่ะตะกี้ที่เราหามาได้อะที่เรา derive มา สมการที่สามนะคะ นะคะ สมการที่สามเราคือตัวนี้ เห็นไหม ที สอง สัมพันธ์กับ ที หนึ่ง เห็นไหม ที สอง สัมพันธ์กับ ที หนึ่ง นะ เป็นแบบนี้หนึ่งหารด้วย tau หนึ่ง s บวกหนึ่งนะคะ แทนลงไปนี่เสร็จแล้วค่ะ โจทย์ถามว่าให้เราแสดงความสัมพันธ์หา transfer function ที่แสดงความสัมพันธ์ระหว่าง output ที สี่ กับ input ที หนึ่ง ก็ได้เป็นให้หาเขาเรียกว่าอะไรนะ transfer function ที่แสดงความสัมพันธ์ระหว่าง output ที สี่ กับ input ที สอง ที สาม ก็ได้เป็น โจทย์ยังให้ทำต่อ โจทย์บอกว่าให้เขียน block diagram นะคะ ตรงนี้สมการนี้สุดท้ายละ เวลาตอบก็ให้ตอบแบบนี้นะคะ In output เป็นฟังก์ชันกับ input ตัวที่หนึ่งอย่างไร output เป็นฟังก์ชันกับ input ตัวที่สองอย่างไรนะคะ คุณก็จะได้ transfer function ที่หน้าตาแตกต่างกัน ให้วาด block diagram อย่างที่บอก block diagram เนี่ยคุณสามารถคุณจะเขียนเป็นภาพรวมตัวนี้เลยก็ได้ หรือคุณจะเขียน เป็นขั้นตอนก็ได้นะคะ ถ้าเป็นขั้นตอนก็คือคุณจะต้องเริ่มจาก input ที หนึ่ง ก่อนนะคะ ตัวนี้ออกมาเป็น ที สอง เอส ใช่ไหม แล้วจากนั้นพอเป็น ที สอง เอส ปุ๊บ ที สอง เอส เนี่ย ต้องไปคูณกับ เค หนึ่ง แล้วก็ไปบวกกับ เสร็จแล้วออกมาคูณกับ เศษหนึ่งส่วนทาวสอง เอส บวกหนึ่งถึงจะออกมาเป็น ที สี่ เอส ตัวนี้จะบอกเลยว่า อุ้ยมันผ่านถังมากกว่าหนึ่งใบ นะคะ ถ้าอย่างนี้ปุ๊บจะรู้เลยว่ามันผ่านกับผ่านจากถังมากกว่าหนึ่งใบ เนี่ยผ่านใบที่หนึ่งออกมาได้ ที สอง นะคะ ผ่านใบที่สองออกมาได้ ที สี่ ถ้าไม่เขียนอย่างนี้คุณสามารถเขียน เขียนแบบรวบรวบรวบออกมาได้เลยนะคะ ถ้ารวบรวบออกมาคุณจะเขียนอย่างนี้ก็ได้ แต่เขียนลักษณะนี้เนี่ยบอกอะไรไม่ได้เลย ที หนึ่ง มี เค หนึ่ง ออกมาปุ๊บก็มาบวกกับ ที สอง เอา ที สาม โทษทีค่ะ ออกมาเป็น ที สี่ เนี่ยคุณเขียนได้สองแบบ คุณจะพบว่าเขียนเขียนแบบแรกมองเห็นการดำเนินไปมันต้องผ่าน ที สอง ก่อน แต่เขียนแบบที่สอง ไม่รู้อะไรเลย คือมองผลลัพธ์ออกมาเลย ว่าผ่าน transfer function แบบนี้แหละออกมาแล้วได้ ที สี่ นะคะ ถามว่าเราอย่างนี้อยากจะให้เขียนแบบไหน แบบไหนก็ได้ ที่เขียนแล้วถูกอะที่เป็นเราแล้วเราเขียนแล้วถูกแล้วเราเข้าใจ นะคะ อ่ะ คราวนี้ ตัวนี้เป็น interacting เออเป็น non interacting ทำไม เพราะว่าถ้าเกิดคุณมองความสัมพันธ์ คุณสามารถเขียน ที สอง สัมพันธ์กับ ที หนึ่ง แล้วก็ ที สาม สัมพันธ์กับ ที สอง แล้วคุณเอา ที หนึ่ง ที สอง ไปคูณกับ ที สาม ที สอง คุณจะได้ ที สาม กับ ที หนึ่ง คุณสามารถเอา transfer function ของมันมาคูณกันอย่างต่อเนื่องแล้วให้ค่าออกมา เพราะว่าตอนนี้มันเป็นการ interact ด้านเดียว คือไปข้างหน้า คือ ที หนึ่ง ไปกระทบ ที สอง ที สอง ไปกระทบ ที สาม แต่ถ้า ที สาม เปลี่ยน ที สอง เปลี่ยนไหม ไม่เปลี่ยน ถูกไหมคะ ถ้า ที สาม เปลี่ยน เอาคุณดูถ้าอุณหภูมิ ที สาม เปลี่ยน อุณหภูมิ ที สาม เข้ามาเปลี่ยนสูงขึ้น ที สอง จะเปลี่ยนไหม ไม่เปลี่ยน นะคะ ตัวนี้เนี่ยยังเรียกว่า non interacting non interacting ก็คือกระทบไปข้างหน้าอย่างเดียว ย้อนกลับไม่กระทบ แต่ถ้าเป็น interacting ปุ๊บ ที สาม เปลี่ยน ที สอง จะต้องเปลี่ยน ซึ่งระบบนี้ยังไม่ใช่นะคะ ฉะนั้นที่สอนอยู่เนี่ยยังเป็น non interacting แล้ว non interacting ถ้าเกิดคุณเอา transfer function ที่แสดงความสัมพันธ์ระหว่าง output กับ input ของถังใบที่หนึ่งไปคูณกับ output กับ input ของถังใบที่สอง คุณจะได้ output ของถังใบที่สองกับ input ของถังใบที่หนึ่ง มันสามารถคูณกันเป็นแบบ chain rule ได้เลย ถึงจะเรียกว่า non interacting อ่ะ คราวนี้สังเกตนิดหนึ่ง ตอนที่อาจารย์ให้ดูตัวอย่างที่เป็นถังต่อเนื่อง จำได้ไหม ถังต่อเนื่อง เออ จำได้ว่าส่งสั่งการบ้านด้วยแหละ จำได้ไหมที่เป็นถังต่อเนื่องเนี่ย แบบเนี้ย จำได้ป่าวว่าครูสั่งการบ้านเนี่ย เออ ขอให้จำได้ก็ดีใจแล้ว ครูให้ต่อกี่ใบนะ n ใบ ถังมีขนาดเท่ากันหมดเนาะ ตะกี้อาจารย์บอกตอนที่สอนอาจารย์มี เอฟ ไอ เข้าแล้วก็ดึงออก เอฟ ศูนย์ ด้วย ใช่ไหมคะ นี่คือความสูงของถังใบที่หนึ่ง ใบที่สอง ใบที่สาม คุณจะพบว่าตอนที่คุณ derive ออกมาเนี่ย ถังใบที่หนึ่งจะมีทั้ง เอฟ ไอ และ เอฟ ศูนย์ ถังใบที่สองจะแสดงความสัมพันธ์แค่ เอช หนึ่ง กับ H เอช สอง กับ เอช หนึ่ง โดยยังไม่มี F แต่เอาความสัมพันธ์ของถังใบที่หนึ่งมาจะพบว่า เอช สอง ก็จะสัมพันธ์กับ input ทั้งสองตัว ในทำนองเดียวกัน เอช สาม ก็จะสัมพันธ์กับ input ทั้งสองตัว เพราะ input ทั้งสองตัวนี้เนี่ยมันถูกเข้ามาตั้งแต่ถังใบที่หนึ่ง แต่ความแตกต่างของตัวอย่างนี้เป็นยังไง คุณมี ที หนึ่ง เข้ามาที่ถังใบที่หนึ่ง แล้ว ที หนึ่ง ตัวนี้เนี่ย ถูกต่อเนื่องมายังถังใบที่สอง แต่ตัว ที สาม เนี่ยคุณเข้าถังใบที่สองตัวเดียว มาในถังใบที่หนึ่งไหม มาไหม ไม่มา ฉะนั้นพอคุณ derive transfer function ออกมาคุณจะพบว่า เทอม ที หนึ่ง เทอม ที หนึ่ง ของเรา จะมีทั้ง tau หนึ่งและ tau สอง แต่เทอม ที สาม มี tau สองอย่างเดียว เพราะ ที สาม เข้ามาที่ถังใบที่สองใบเดียว เห็นไหมคะ ที สาม เนี่ยเข้ามาที่ถังใบที่สองใบเดียว ฉะนั้น input ที สาม จะเป็น first order แต่ input ที หนึ่ง จะเป็น second order เพราะผ่านสองถัง ต่างไหม ต่างกับอันนี้นะ อันนี้เนี่ย เอฟ ไอ และ เอฟ ศูนย์ เนี่ย เข้ามาที่ถังใบที่หนึ่ง ฉะนั้นถ้า derive มาถึงถังใบที่สาม จะเป็น S กำลังสาม เพราะมันผ่านทั้งสามใบ แต่ถ้าสมมุติว่าอาจารย์บอกว่า อุ้ย เดี๋ยวถังใบที่สาม อาจารย์ใส่เข้ามาอีกตัวหนึ่งเป็น F A พอคุณ derive เนี่ย ในถังใบที่หนึ่งใบที่สองจะไม่มีเทอม เอฟ เอ ปรากฏเลย จะปรากฏแค่ถังใบที่สาม ฉะนั้นตอนนี้เนี่ยมี input อยู่สามตัว เอฟ ไอ เอฟ ศูนย์ เอฟ เอ พอคุณมา derive ถังใบที่สาม คุณจะพบว่า transfer function ของเทอม เอฟ เอ จะเป็น first order เพราะผ่านถังแค่ใบเดียว แต่ถ้าเกิดคุณไปดู เอฟ ไอ กับ เอฟ ศูนย์ ที่ออกมาจากถังใบที่สาม คุณจะพบว่าเป็น third order เพราะผ่านถังมาทั้งหมดสามใบ นะคะ ฉะนั้นตัวนี้เนี่ยมันสามารถตอบคำตอบของคุณได้เลยว่า สิ่งที่คุณทำมาผิดหรือถูก คือมัน